เรื่องเล่าผี ตอน ขวัญผวาหลบฝนในห้างนาเจอผีตายโหงหลอกหลอน ย้อนกลับไปตอนที่คุณตุ้ยยังเป็นบ่าวบ้านยังไม่ได้มีลูกมีเมียก็ทำมาหากินอยู่ตามแถบถิ่นบ้านนอกเพราะสมัยเมื่อหลายปีก่อนโน้นความอุดมสมบูรณ์ยังมีมากสามารถทำมาหากินได้ตามท้องไร่ท้องนาในป่าดงดอยได้ทุกฤดูไม่ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนแทบตายเหมือนเช่นสมัยนี้และเหตุการณ์ที่ชวนขวัญผวามันก็เกิดขึ้นตอนที่คุณตุ้ยได้ไปส่องปลาที่ทุ่งนาเลาะเหมืองหินใกล้ตีนเขาโนนซึ่งวิธีหาปลาของคนแถวบ้านคุณตุ้ยก็มีทั้งการใช้สุ่มการแทงด้วยฉมวกและบางคนก็ใช้หม้อไฟฟ้าช็อตปลาซึ่งอย่างหลังนี่เป็นวิธีที่ไม่ค่อยจะดีนักคุณตุ้ยได้เล่าถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นว่าตอนนั้นบ้านผมยากจนมากอาศัยอยู่กับพ่อแม่และน้องๆอีกสี่คนบ้านของเราเป็นกระท่อมไม้เตี้ยๆที่มุงด้วยหญ้าคาผมไปรับจ้างตักขี้วัวใส่กระสอบอยู่หลายวันเลยล่ะกว่าจะได้ตังมาซื้อไฟฉายคาดหัวที่มีสายไฟยาวๆเชื่อมมายังหม้อแบตเตอรี่ลูกเล็กๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงหลังจากดำนาเสร็จไปได้ไม่นานนักและฝนค่อนข้างตกชุกมากวันนั้นฝนมันก็ตกหนักตั้งแต่เช้ายันบ่ายผมกะเอาไว้ว่าถ้ากลางคืนฝนมันไม่ตกจะออกไปหาส่องปลาเสียหน่อยก็เลยเอาหม้อแบตเตอรี่ไปชาร์จที่บ้านของพี่คนหนึ่งที่เป็นร้านซ่อมรถออกเชื่อมต่างๆในหมู่บ้านนั่นแหละและเขาก็รับชาร์จไฟแบตเตอรี่ด้วยและพอถึงช่วงค่ำๆมันก็เป็นไปตามที่ผมคาดฝนได้หยุดตกแล้วมีเพียงเสียงฟ้าร้องครืนอยู่ไกลๆเท่านั้นบรรยากาศแบบนี้แหละผมกะจะไปขนปลาจากทุ่งนาให้หนักข้องเชียวละ คืนนั้นผมก็เดินตามคันนาส่องปลาไปเรื่อยๆบางจุดที่มันเป็นทางน้ำเข้านาหรือที่เรียกกันว่าตางนานั้นมันมีปลามาว่ายเล่นทวนน้ำแถวนั้นอย่างชุกชุม ผมเอาสุ่มแทงปลาอย่างเพลิดเพลินปลามันเยอะจริงๆคืนนี้ผมเพลินจนลืมความเย็นเปียกชื้นไปเลยล่ะและผมก็ไม่มีปัญญาซื้อหม้อช็อตปลาแบบคนอื่นเขาหรอกก็ใช้วิธีจับปลาแบบดั้งเดิมนี่แหละไม่ต้องระแวงตำรวจด้วย จากนาตรงนี้ไปนาตรงนั้นเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆจนมาสะดุ้งอีกทีก็ตอนที่มีเสียงฟ้าร้องครืนใหญ่จากนั้นเม็ดฝนก็เริ่มหยาดหยดลงมาจากท้องฟ้าอันมืดมิดและชั่วอึดใจฝนมันก็กระหน่ำลงมาอย่างกับฟ้ารั่ว ผมเลยส่องไฟมองไปรอบๆเพื่อที่จะหาห้างนาเอาไว้เป็นที่หลบฝนผมเร่งฝีเท้าตามคันนามาจนถึงห้างนาที่หนึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้วมองดูรอบๆก็ไม่เห็นมีดวงไฟของคนอื่นที่เขามาหาปลาแล้วบางทีเขาอาจจะหลบฝนอยู่ในห้างนาแบบผมหรือกลับบ้านกันไปแล้วก็ได้ ผมหลบฝนอยู่ที่ห้างนานั้นได้ครู่ใหญ่ลมฝนก็พัดสาดเข้ามาทำให้หนาวเยือกอยู่เป็นระยะระยะผมปิดไฟฉายแล้วนั่งกอดตัวเองอยู่ในความมืดก็คิดว่าถ้าฝนหยุดจะส่องหาปลาแล้วเดินล่องกลับเข้าบ้านเลยแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าฝนจะซาลงแต่อย่างใดและตอนนี้มันก็ยังมีสายฟ้าแลบแปลบปลาบอีกด้วยผมชินกับการออกมาหากินตามทุ่งนาตอนกลางคืนแบบนี้แล้วและผืนนาที่หมู่บ้านผมผมก็รู้จักแทบจะทุกซอกทุกมุมแต่คืนนี้ผมกลับมีความรู้สึกหวั่นไหวในใจลึกๆมันวิววิวอย่างบอกไม่ถูก และแล้วจมูกของผมก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นเน่ามันโชยมาจากทางไหนก็ไม่รู้ผมเปิดไฟฉายส่องมองไปรอบๆก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรบริเวณเลยออกนอกชายคาของห้างนาไปก็มีแต่เม็ดฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างไม่ขาดเม็ด ลมฝนพัดพาให้กิ่งมะม่วงต้นข้างๆมันครูดกับหลังคาห้างนาเสียงดังแกรกกรากถ้าจำไม่ผิดนี่มันคงจะเป็นห้างนาของพ่อเลี้ยงยงยุทธซึ่งแต่ละปีเขาจะให้คนอื่นมาเช่าทำนาแล้วเก็บค่าเช่าเป็นข้าวเปลือกกี่ถังก็ว่ากันไป ยิ่งผมนั่งรอฝนหยุดเวลามันก็ยืดออกไปเรื่อยๆผมชักรู้สึกโมโหขึ้นมานิดๆแล้วว่าเมื่อไรฝนมันจะหยุดเสียทีผมก็เอนหลังลงนอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนเผลอวูบหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นจนอกสั่นขวัญหายก็ตอนที่มีเสียงฟ้าผ่าสะเทือนเลื่อนลั่นซึ่งมันคงจะผ่าลงไม่ไกลจากแถวนี้นักตอนนี้ฝนซาลงไปบ้างแล้วแต่กลิ่นเน่าในตอนนี้มันเหม็นหึ่งจนรู้สึกเค็มลงคอเลยล่ะแล้วมันก็มีเสียงฝีเท้าคนกำลังเดินอยู่รอบๆห้างนาซึ่งมองไปมันก็เป็นเงาดำๆก็คิดในใจว่าคงจะเป็นใครสักคนที่เขามาส่องปลาแบบผมนี่แหละ พอผมคว้าไฟฉายขึ้นมาคาดหัวแล้วเปิดสวิตช์ส่องไฟออกไป แต่กลับไม่เห็นเจอใครสักคนมันชักแปลกแล้วล่ะผมเลยเอาข้องมาผูกเอวเตรียมจะเดินส่องปลาแล้วกลับเข้าบ้านแล้วนะในตอนนั้นแต่แล้วมันก็มีเสียงผู้ชายแก่ๆหัวเราะเสียงใหญ่ๆยันยาอยู่ข้างบนผมเงยหน้าขึ้นไปดูก็แทบหมดสติเพราะบริเวณบนคือตรงที่เจ้าของห้างนาเขาทำชั้นเอาไว้วางถ้วยวางช้อนและเก็บตอกมัดกล้าต่างๆนั้นตอนนี้มันมีร่างเปลือยเปล่าของใครบางคนที่ขึ้นอืดเขียวช้ำกำลังขดตัวอยู่บนชั้นนั้นและลิ้นเขายังจุกปากลูกตาที่เน่าเฟะหลุดออกมาจากเบ้าแล้วใจของผมมันหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ดูไม่ออกเลยว่าศพที่อืดเน่านั้นคือใครก็วิ่งเพ่นออกมาอย่างไม่คิดชีวิตวิ่งหนีทุลักทุเลด้วยความลื่นของคันนาแต่ผมก็พาร่างที่กระเซาะกระเซิงกลับมาถึงบ้านจนได้พ่อกับแม่ก็ถามผมว่าไปเจออะไรมามันเกิดอะไรขึ้นผมก็เลยเล่าถึงสิ่งที่ได้เจอให้พวกท่านฟังพ่อแม่ผมก็ประหลาดใจเพราะแถวนั้นมันไม่เคยมีใครไปตายมาก่อนและไม่เคยมีผีสางอะไรมาก่อนเลยนะ คืนนั้นผมนอนใจสั่นแทบไม่ได้หลับภาพผีเน่าที่น่าสยดสยองมันยังติดตากลัวว่าจะเก็บเอาไปฝันร้ายเสียด้วยซ้ำจนเช้าวันต่อมาผมรู้สึกคันๆที่หนังหัวก็เลยเกาแกรกแกรกเส้นผมมันติดมือมาเป็นกระจุกกระจุกจนผมตกใจมากเลยล่ะครับนี่แหละมั้งที่เขาเรียกกันว่าจับไข้หัวโกรนคือเส้นผมมันหลุดออกมาเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นี่เองตอนที่แม่ผมเอาปลาไปขายในตลาดเช้าท่านคงจะเอาเรื่องที่ผมโดนผีหลอกไปเล่าให้คนที่ตลาดฟังช่วงสายๆก็เลยมีคนมาเยี่ยมยามถามข่าวกับผมที่บ้านผมก็ได้เล่าเรื่องให้พวกเขาฟังกันคนที่เชื่อเขาก็ทำท่าขนลุกขนชันกันใหญ่ แล้วช่วงใกล้เที่ยงมันก็มีข่าวลือมาว่าได้มีการเจอศพที่ทุ่งนาตอนนี้เห็นเจ้าหน้าที่ต่างๆและชาวบ้านที่รู้ข่าวเขาพากันไปดูโน่นแน่แล้วมันก็ใช่จริงๆสิ่งที่น่ากลัวก็คือตรงที่เจอศพนั้นมันเป็นห้างนาที่เดียวกับที่เมื่อคืนผมได้เข้าไปหลบฝนอยู่ด้วยคือชาวบ้านที่เขาเอาไซไปใส่ดักปลาตามร่องน้ำหรือตางนาต่างๆเขาไปเจอศพผูกคอตายอยู่ที่ต้นมะม่วงข้างห้างนานั่นเองและคนที่ตายก็ไม่ใช่ใคร ก็เป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เขามาเช่าทำนาในปีนั้นนั่นแหละคงจะตายมาได้หลายวันแล้วด้วยซ้ำเมื่อรู้อย่างนี้แล้วผมยิ่งรู้สึกหลอนเข้าไปใหญ่เพราะถ้าเจอแค่ผีก็คงไม่เท่าไหร่แต่มันมีศพอยู่ที่นั่นจริงๆนึกถึงบรรยากาศที่ผมอยู่ในห้างนาที่มีศพอยู่ข้างๆนั้นทีไรก็ขนลุกไม่หายภายหลังเขาเล่ากันว่าคนที่เขามาแขวนคอตายนั่นน่ะเป็นเพราะว่าเขาติดโรคร้ายแล้วทำใจไม่ได้ซึ่งตอนที่เขาหายหน้าไปหลายวันนั้นเมียเขาก็ไม่ได้นึกเอะใจเพราะคนที่ตายนั้นเขาเจ้าชู้มีเมียเก็บหลายคนและเขาจะหายออกจากบ้านไปทีก็หลายวันเลยล่ะเมียเขาก็คิดว่าเดี๋ยวสามีก็คงจะกลับมาเองนั่นแหละแต่ครั้งนี้สามีเขาเหลือแต่ร่างไร้วิญญาณอย่างที่เห็นนั่นแหละเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายปีหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผมก็ได้เข้ามาหางานทำในกรุงเทพกับน้าคอยส่งเงินให้ที่บ้านถ้าได้กลับบ้านในช่วงเทศกาลแล้วล่ะก็แม้ว่าเพื่อนมันจะมาชวนผมไปหาส่องนกส่องหนูที่ตามทุ่งนาผมก็เลี่ยงที่จะไม่ไปเพราะมันรู้สึกเข็ดขยาดอยู่ลึกๆในใจยังไงก็ไม่รู้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณ มาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ